สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อเค้าหึงหวงคุณบ้างไหม ขอดู ลักษณะของเขาคนนั้นก่อนนะคะ ลัคนาราศีแล้วก็ลักษณะนิสัยของเขาว่า เป็นยังไงคร่าวๆนะ โอ้โห โอ้โห อะไรใช่ไหมคะ คือแบบสองใบแรกก็แบบ มูดดี้หนักมากนะ เป็นคนแบบเซนซิทีฟมากๆ อารมณ์อ่อนไหวมาก โอ้โห โอ้โห คือถ้าดูจากไพ่ ดูจากลักษณะนิสัยของเขานะ ตามที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย เขาคนเนี้ย ทั้งขี้หึง ขี้งอน ขี้ใจน้อย เซนซิทีฟ แบบ แล้วเป็นลักษณะแบบเหมือนเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะ เอาแต่ใจตัวเองด้วย แบบ อารมณ์ อาร์ตตัวแม่เลยอะแบบ เหวี่ยงสุดๆ ขี้หึง ขี้วีน โอ้โห ลัคนาราศีเท่าที่เห็นนะคะ ก็จะมีแบบ มีราศีมีน มีราศีกรกฎ ที่ชัดๆ มีมีน มีกรกฎ แล้วก็ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เมถุนตุลกุมก็มี เมถุนตุลกุมธาตุลมนะคะ แต่แบบ อารมณ์อ่ะ คือไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คนคนนี้นะ อารมณ์แบบอาร์ตตัวแม่อะแบบว่า เหมือนอารมณ์ของ feminine เยอะกว่า คือมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ เข้าใจไหมอ่ะ ผู้ชายปกติอ่ะ ผู้ชายส่วนใหญ่อะค่ะ เขาจะไม่ค่อย sensitive คือไม่ได้หมายความว่าผู้ชายทุกคนนะ คือบางคนก็ sensitive แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ผู้ชายอ่ะจะมีความ sensitive น้อยกว่าผู้หญิง แต่คนเนี้ย ถ้าสมมุติเขาเป็นผู้ชายอ่ะ เขาเป็นผู้ชายที่ sensitive มาก ซึ่งแบบหายากด้วย sensitive ขี้นอย ขี้น้อยใจ แบบ แล้วก็อารมณ์แบบผู้หญิงอะแบบจุกจิกแบบขี้วีนด้วยขี้เหวี่ยงด้วย ขี้หงุดหงิด ถ้าไม่ได้ดั่งใจก็คือแบบงอแงอะค่ะ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็คือก็ลักษณะแบบนี้แหละแต่มันก็ คือความเป็นผู้หญิงอะนะ อารมณ์อ่อนไหวอะมันจะหาได้เยอะ <laughs> ผู้หญิงที่อารมณ์อ่อนไหวอย่างเงี้ยมันก็จะมีเยอะ มันก็ไม่แปลกสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ยเป็นผู้ชายอะ ผู้อ่านรู้สึกว่าโหผู้ชายคนนี้นี่อารมณ์แบบ เหมือนมีฮอร์โมนเพศหญิงมากแต่ไม่ได้ว่าเขาแบบเป็นตุ๊ดเป็นเกย์หรืออะไรอย่างนี้นะแต่หมายถึงว่า ลักษณะนิสัยหรือว่าอารมณ์ของเขาอะค่ะมันค่อนไปทางแบบ อ่อนไหวมากๆอะ อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้เลยนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆทำเป็นเรื่องใหญ่ได้ด้วย เก่งนะ <laughs> คือถ้าดูแค่นี้นะถามว่าเขาหึงคุณไหมเนี่ยหึงแน่นอน ต่อให้แค่ สมมุติว่าไม่ได้มีอะไรเลยแค่คุณแบบคุยกับคนอื่น ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรด้วยอาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานหรือแค่แบบ รู้จักกันแบบห่างๆเลยแล้วเจอกันแบบทักทายกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็สามารถปะติดปะต่อเรื่องแบบเป็นเรื่องเป็นราวคิดมากแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยได้ด้วย เพราะถ้าไพ่มันออกมาขนาดนั้นลักษณะเขาเป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะคนนี้ขี้หึงมาก อ่ะ ไหนดูซิว่า เขาหึงหวงคุณบ้างไหม จริงๆลักษณะนิสัยของเขาตัวตนของเขาเนี่ยก็ตอบไปแล้วอะนะว่าหึง ไม่ใช่ขี้หึงอย่างเดียวนะแบบดราม่าด้วยนะ drama queen drama king นะ ถามว่าเขาหึงหวงคุณไหมก็มีบ้างแหละแต่ว่าผู้อ่านมองว่า ก็อย่างที่บอกมันเป็นลักษณะนิสัยของเขา เขาแบบเป็นคนที่ ขี้หึงโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ ใครๆก็อยากเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีคนรู้จักคุณเยอะคุณอาจเป็นคนน่ารัก มีคนเข้าหาคุณเยอะเข้าหาในที่นี้เนี่ยคืออาจจะเป็นการเข้าหาแบบ ธรรมดาคือไม่ได้คิดอะไรเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าแค่รู้จักเข้ามาทักทายเฉยๆไม่ได้คิดแบบในเชิงชู้สาวใดๆเลยแต่เขาก็ไม่ชอบ เขาก็มีความหึงหวงมีความแบบ อยากจิกหัว <laughs> อยากจิกหัวอยากแบบวีนอยากเหวี่ยงอะไรแบบเนี้ยแบบ ทำไมต้องเข้ามาคุยด้วย ทำไมต้องทักด้วยทำไมต้องคุยอะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานไลน์มาคุยเรื่องงานเขาก็จะแบบ ทำไมต้องไลน์มาด้วย ทำไมไม่คุยกันที่ทำงานอะไรแบบเนี้ย อารมณ์แบบนั้นเลยนะคะแล้วก็แบบอย่างที่บอกอะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็จะดราม่าแบบตีโพยตีพายอะแล้วแบบ เหมือนแบบ เธอไม่รักฉันใช่ไหมเธอไม่รักฉันแล้วงั้นฉันจะไปก็ได้แต่ไม่ได้ไปจริงหรอกแบบเป็นการแสดงนะครับคือเล่นเล่นละครฉากใหญ่อะ ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนะแต่แบบด้วยความที่เป็นคนแบบ drama queen drama king อะค่ะ มันจะเหมือนแบบ อย่างที่บอกอะเรื่องเล็กๆน้อยๆอะเขาก็จะทำเป็นแบบ ละครโรงใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ดึงดราม่าได้แบบสุดๆ <laughs> โอ้ย เขาขี้หึงแหละเขาก็มีหึงมีหึงมีหวงนะคะแต่เขาอะด้วยความที่เขารู้สึกว่า เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสกับความรักความสัมพันธ์ประมาณว่าถ้าคบกัน ก็ต้องจริงจังสิ ก็ต้องจริงจังก็ต้องหนักแน่นก็ต้องแบบรักเดียวใจเดียวต้องมีเขาคนเดียวซึ่งคุณอะก็อาจจะรักเขาคนเดียวแหละคุณก็ไม่ได้ไปมีก๊กมีกิ๊กอะไรหรือว่าแบบว่าไม่ได้ไปนอกลู่นอกทางอะไร แต่การที่มีคนอื่นเข้ามายุ่งกับคุณหรือว่า จะเข้ามาเป็นแบบไหนก็ตามอะคือเขาคิดมากด้วยความที่คิดมากด้วย คิดไปเองขี้หึงไปเองอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่บางทีเนี่ย คุณอาจจะแบบคุยกับเพื่อนเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายเพื่อนเพศเดียวกันกับคุณอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ คุยอะไรนักหนาทำไมต้องให้ความสำคัญคนอื่นมากกว่าเขาอะไรแบบเนี้ย แบบ <laughs> เขาอยากเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณอะ อยากให้คุณแบบให้ความสำคัญกับเขามากที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณแบบไปให้ความสำคัญคนอื่นหรือสิ่งอื่นหรือเรื่องอื่นมากกว่าเขาอะเขาก็พร้อมที่จะดราม่าได้ เขาก็จะงอนเขาก็จะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเขาอาจจะบางคนนะ เขาอาจจะเคยแบบทะเลาะกับคนอื่นกับเพื่อนของคุณหรือว่ากับใครก็ได้อะที่เข้ามายุ่งกับคุณแล้วนะคะแบบเคยมีประเด็นมาแล้วเคยทะเลาะกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง อาจจะแบบ คนนั้นอาจจะเข้ามาจีบคุณจริงๆหรือ อาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้อะแต่ว่ามันเหมือนกับบางคนนะผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบเคยมีประเด็นแบบเนี้ยเกิดขึ้นแล้วอะเคยมีเหตุการณ์ที่เขาไปทะเลาะกับคนอื่นเพราะการหึงหวงคุณเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนบางกรณีก็คืออาจจะยังไม่ได้แบบไปทะเลาะตบตีอะไรกับคนอื่นนะแต่ก็ มีงอนมีน้อยใจมีแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับคุณอะ มีทะเลาะกับคุณบ้างมีปากเสียงกันบ้างกับเรื่องแบบหึงหวงอะไรอย่างเงี้ย เพราะแน่นอนนะคะคนคนนี้ขี้หึง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณ จะมีหรือไม่มีคนอื่นเขาก็สามารถที่จะคิดหรือจินตนาการไปว่าคุณมีคนอื่นได้ แล้วเขาก็แบบว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณเลย อยากให้ คุณเห็นเขาเป็นคนที่ สำคัญที่สุด โอเคประมาณนั้นแหละนะคะ ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ